สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ ชายครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะครับ เหลืออีก 2 เดือนนะครับ เรียกว่าหมดปีละ พุทธศักราช 2568 นะครับ แต่แน่นอนเอาเรื่องหนังดีกว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนที่กองทัพหนังไทยเนี่ยเต็มไปหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นอนง2 3 4 ชาตินะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่หลายคนรอคอย ต้องไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์เพราะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก และโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขานะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนั้น รอคุณผู้ชมทางบ้านอยู่ รวมถึงใครที่เป็นสมาชิก SF Plus ด้วยนะครับ จะมีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวชายนั้นจะมากล่าว แล้วก็บอกให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับ
แน่นอนครับ ส่วนใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยนะครับไม่ควรพลาดเลยครับ กับชุด Super Lock Popster Limited Edition นะครับคราวที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าจำได้เนี่ยนะครับจะเป็นมาในรูปแบบสีสันจัดจ้านกันเลยทีเดียว
ครับ
แต่ว่าคราวนี้มาเป็น Limited Edition นะครับอย่างเท่กันเลยทีเดียว ใครที่สนใจนะครับติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ของเราเลยครับกับ SF News ของเราครับ
ช่วง SF News
เอ็งกับอนงจะต้องเจอกันทุกชาติ
สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีภาพยนตร์เข้าฉายใหม่นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องอนง 2 3 4 ชาติ หลังจากบทสรุปของอนงในภาคแรกนะครับ โจได้รับมรดกเป็นบ้านหลังเก่า และได้พบกับอนงผีสาวที่ติดอยู่ในบ้าน ความรักของทั้งคู่นะครับเริ่มต้นขึ้นและต้องจบลงด้วยการลาจากครับ แล้วโจก็ใช้ชีวิตต่อไปจนสิ้นอายุไข เหตุการณ์ทุกอย่างจะดำเนินไปในรูปแบบนั้นนะครับถ้าหากโจไม่ได้พบกับชายปริศนาคนหนึ่ง ชายผู้นี้นะครับมอบโอกาสให้โจได้ย้อนพบไปเห็นอดีตชาติระหว่างเขาและอนงซึ่งเคยผูกพันกันมามากกว่า1ชาติ ทั้งในชาติที่อนงนะครับเป็นนักรบชาวบ้านผู้กล้า และในชาติที่เขาต้องสืบสวนคดีผีปอบกับอนง เราจะได้เห็นนะครับว่าทั้งคู่ได้พบเจอได้ตกหลุมรัก และฟันฝ่าชะตากรรมร่วมกันชาติแล้วชาติเล่า เพราะโชคชะตาระหว่างโจกับอนงนะครับมันเป็นกรรมที่ผูกกันไว้แล้วในทุกชาติ ภาพยนตร์เรื่องอนง 2 3 4 ชาติ เข้าฉายแล้ววันนี้นะครับในโรงภาพยนตร์ SF ทุกสาขาครับ แฟนๆ ห้ามพลาดนะครับ พิเศษเฉพาะสมาชิก SF Plus ซื้อตั๋วภาพยนตร์เรื่องอนง 2 3 4 ชาติ ทุกที่นั่งครับ รับ Collectible Ticket 1 ชิ้น มีให้ได้สะสมกัน 3 แบบตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา กลับมาอีกครั้งนะครับ กับกล่องป๊อปคอร์นจาก Superlock กับชุด Superlock Popster Limited Edition ประกอบไปด้วยถังป๊อปคอร์น Superlock Bucket ขนาด 3,800 มิลลิลิตร พร้อมป๊อปคอร์นจำนวน 1 ถัง บรรจุมาในถังฝาปิด Superlock แบบสุญญากาศ มีฝาล็อก 4 ด้านปิดสนิทป้องกันอากาศอันเป็นสาเหตุของการออกซิเดชันมาพร้อมกับเทคโนโลยี Microban นะครับที่ช่วยยับยั้งการเติบโตของเชื้อรา และเชื้อแบคทีเรีย ทนเย็นติดลบได้ถึงลบ 20 องศา Freezer Safe ราคา 189 บาทครับ พิเศษเพิ่มเพียง 50 บาท รับน้ำอัดลม 32 ออนซ์จำนวน 1 แก้ว จำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF สาขาที่ร่วมรายการครับ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ
ครับ
แน่นอนครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์ให้กับคุณผู้ชมกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉาย รวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราสองคนก็พร้อมเช่นกันไปติดตามรายละเอียดกับเราสองคนได้แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ของเราครับ ช่วง Movie Guru Highlight
มาเริ่มกันกับข่าวแรกของ Dwayne Johnson และ Benny Safdie นะครับที่เพิ่งจะร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่อง The Smashing Machine ครับของทางค่าย A24 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้รับเสียงตอบรับจากนักวิจารณ์เป็นอย่างดีครับและเป็นภาพยนตร์ที่น่าจะเข้าชิงรางวัลต่างๆ ช่วงปลายปีนี้และต้นปีหน้ากันด้วยครับแล้วหลังจากการทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนะครับเมื่อเดือนที่แล้วครับก็มีการประกาศว่า Dwayne Johnson และ Benny Safdie นะครับจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในภาพยนตร์ชื่อ Lizard Music ภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับที่สร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกันของ Daniel Pinkwater ครับที่เล่าเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งนะครับที่เปิดประตูลับสู่ความพิเศษ แล้วก็บังเอิญไปเจอรายการวิทยุลับยามดึกนะครับที่เหล่ากิ้งก่าเล่นดนตรี แล้วเขาก็ยังได้พบกับ Chicken Man ครับบทนี้น่าจะแสดงโดย Dwayne Johnson ครับเขาจะเป็นชายวัย 77 ปี ผู้แปลกประหลาด และเปี่ยมไปด้วยจินตนาการ แล้วก็ยังมีคลอเดียนะครับไก่วัย 111 ปี เพื่อนรักของเขา หลังจากนั้นนะครับพวกเขาจึงต้องออกเดินทางผจญภัยที่เริ่มต้นจากการตามหาสังคมที่ซ่อนเร้น การเดินทางผ่านโลกที่มองไม่เห็น ความกลมกลืนที่ไม่คาดคิด และสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันแตกสลายระหว่างวิญญาณที่หลงทาง ภาพยนตร์เรื่อง Lizard Music นะครับยังไม่มีการประกาศวันฉายอย่างเป็นทางการครับ เราคงต้องรอความคืบหน้าในการสร้างต่อไปนะครับ
มีครอบครัวหนึ่ง
ต่อกันกับการแนะนำตัวอย่างใหม่ๆนะครับเริ่มกับภาพยนตร์สยองขวัญที่มาจากตำนานความเชื่อของคนไทยภาคอีสานเรื่องตาโขนครับที่จะเข้าฉายปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยเล่าเรื่องราวเกี่ยวพันกับคนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ หลังจากจบงานประเพณีผีตาโขนครับซึ่งตรงกับอาถรรพ์ศพปากฉีกตามความเชื่อส่วนตัวของทายาทคนส่งท้ายหมู่บ้านนะครับของตระกูลศรีปันตา บางคนนะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องงมงายที่คิดว่าเป็นเพราะภูตผีปีศาจแล้วเรื่องจริงมันคืออะไรลองไปหาคำตอบกันนะครับในโรงภาพยนตร์ครับ ส่วนภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสยองเหมือนกันครับกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Primate ครับที่เล่าเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะครับที่เลี้ยงลิงชิมแปนซีไว้ให้เชื่องกับมนุษย์ครับแต่ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดครับอยู่ๆลิงชิมแปนซีตัวนั้นนะครับกลายเป็นลิงโหดร้ายไล่ล่าและฆ่ามนุษย์ที่มันเจอ แล้วพวกเขาจะหนีรอดไปได้ยังไงลองไปชมกันนะครับในโรงภาพยนตร์ต้นเดือนมกราคมปีหน้าครับ
Ma'am? He found me.
ใช่ครับ โลกหลังความตายมีจริงบ่ครับ
ใครที่รอคอยภาคต่อของภาพยนตร์ไทยเรื่องสัปเหร่อนะครับคงจะเฮกันแล้วนะครับ เพราะว่าภาคที่ 2 จะได้ชมกันกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ และนี่ก็คือตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ที่มาพร้อมกับคำถามชวนสงสัยนะครับ ว่าคนเราตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหน ไปหาคำตอบพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ครับ
สิเคลื่อนจากทีหนึ่งไปอีกทีหนึ่ง โดยสิไปพ้ออุโมงค์สิมีแสง สีมีเสียงนำบ่วะ คันมีเสียงนี่เต็มวงเลยนะ
Just that.
Do you want a bag?
No, it's fine.
Come back soon.
If you insist.
ปิดท้ายกันกับตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Reminders of Him ครับ ที่ดัดแปลงมาจากนิยายดังชื่อเดียวกันของ Colleen Hoover ครับ ซึ่งนิยายของเธอเนี่ยนะครับถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วนะครับ เช่นภาพยนตร์เรื่อง It Ends with Us และ Regretting You ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ยังเป็นภาพยนตร์ดราม่าจัดจ้านเกี่ยวกับชีวิตรักและครอบครัวครับ บางครั้งเนี่ยนะครับเราก็ไม่อาจจะเขียนอดีตขึ้นมาใหม่ หรือจะลบมันออกจากความทรงจำได้ แต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เพียงแค่มีคนให้โอกาสครับเหมือนหญิงสาวคนนี้นะครับที่ไปเที่ยวกับแฟนหนุ่ม แต่เกิดอุบัติเหตุทำให้ฝ่ายชายเนี่ยครับเสียชีวิตครับ ส่วนเธอเนี่ยนะครับต้องเข้าคุกนานถึง 7 ปี เมื่อออกจากคุกมาก็แทบจะไม่มีใครรับเธอเข้าทำงาน แต่เธอก็ได้โอกาสทำงานที่บาร์แห่งหนึ่ง และเธอก็ยังมีความหวังว่าจะได้พบหน้าลูกสาวสักครั้ง แม้ว่าพ่อแม่ของแฟนเก่าเธอจะไม่อยากให้เธอพบก็ตามสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับที่สหรัฐอเมริกากลางเดือนมีนาคมปีหน้าครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
Me and Mom, we used to run around and do some real bad. They got hurt, now they're coming after us.
I wanted to protect you from all your mom's stuff.
หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น